สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เช้านี้นะครับ เรียกได้ว่าแดงเป็นแกงพะแนงเลยนะ bitcoin เอาคอยโดนเทกระจาดออกมานะครับเอาคอยเนี่ยส่วนใหญ่ลบไป 5-10%ต้องเห็นนะครับ ซึ่งมากกว่า 10%ก็มีเหมือนกันนะครับ bitcoin ลบมา 1.5%นะปิดภาพ day ไปตอนนี้ก็ยังมีแรงเทขายต่อเนื่องอยู่นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมาคัดเลือกกันให้ดีบางตัวเป็นโอกาสนะครับบางตัวเนี่ยหลุดแนว SL ไปแล้วก็ต้องตัดขาดทุนตัดใจนะอย่าไปฝืนนะครับซึ่งตรงนี้มีข่าวดีเหมือนกันในฝั่ง Bitcoin Spot ETF ของยุโรปนะครับที่ได้มีการ listing เข้าไปแล้วในตลาดอัมสเตอร์ดัมนะครับก็น่าจะมีรายย่อยเนี่ย flow เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเทคนิคภาพรวมนะครับตอนนี้เรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบดูกันในคลิปครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ขอหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และใครจะเข้าคุยกันต่อในไลฟ์เป็นแชทหรือว่า Discord เนาะสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรามีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตเวอร์ชันการเทรดนะครับแบบ Real Time ของผมเองในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับถ้าเปิดในฝั่งของตลาดมาตอนช่วงเช้าเนาะก็แดงเป็นแกงพะแนงเลยนะเพื่อนแต่ตอนนี้ปิดภาพ day ไปแล้วตอนช่วง7โมงก็จะมีเขียวบ้างมีการ rebound ขึ้นมาเล็กๆนะครับไปดูในฝั่งของ crypto bubble กัน ก็ ขนาดของไซส์นะตัวฟองสบู่เนี่ยเท่าๆกันเลยนะเพราะว่าตลาดมันลบใกล้ๆกันในฝั่งเอาคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง FTM เนี่ยลบไปเกือบ 6%นะครับ CFX ลบไป 10%เลยนะบางตัว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Luna C เนี่ย 5% BCH drop ลงไปเกือบ 10%เลยนะครับในฝั่งตลาดนะตอนนี้เนี่ย Bitcoin ก็ drop ไปประมาณ 1.5% ภาพ day ที่ปิดไปเนาะซึ่งตรงนี้เขาก็ได้มีการปิดตัวแท่งเทียนเนี่ย confirm นะครับภาพ day เนี่ยทะลุนะแนวรับแถวๆประมาณ 29,000 ลงมานะครับตอนนี้ก็อยู่ล่าสุด 28,700 กว่าๆซึ่งตรงนี้สัญญาณในการอ่อนแรงก็ยังไม่มีเนาะ ดูเหมือนจะเป็นการ confirm ในการ drop ลงต่อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการคาดการณ์ว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมีการ sideway เกิดขึ้นเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมีการยกเกิดขึ้นได้เพื่อที่ขึ้นต่อ แต่ตรงนี้ drop confirm ลงมาแล้วนะครับนั่นหมายความว่า wave 2เนี่ยอาจจะไม่ใช่ลักษณะของการ sideway ละในการขึ้นรุนแรงนะครับแต่จะเป็นการปรับตัวลงมาเป็นแบบซิกแซก นะครับแถวตัวแนวรับตัวแนว Fibo 0.618 แล้วก็ 0786 แถวนี้นะครับก็มีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะฮะคราวนี้เรามาดูกันใน ฝั่งของข่าวเนาะที่น่าจะมีผลกระทบต่อภาพรวมตอนนี้อยู่ทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งไม่ดีนะครับอันแรกเลยก็คือทางยุโรปเนี่ยได้มีการ listing นะครับตัว Bitcoin Spot ETF ตัวแรกนะครับเข้าไปในตัวตลาดอัมสเตอร์ดัมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการ approve มาประมาณ 2 ปีแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ listing เข้าไปเพราะว่ากังวลเรื่องวิกฤตนะครับตัว FTX ที่เกิดขึ้นแล้วก็วิกฤตต่างๆในช่วงนั้นเนาะก็เลยทำให้เลื่อนเวลามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีการอัปเดตละนะครับที่จะ listing เข้าไปให้รายย่อยเนี่ยสามารถเข้ามาเทรดเข้ามาซื้อกันได้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะคราวนี้ ข่าวความกังวลในฝั่งของด้านลบกันบ้างนะครับ ตัว Michael Burry เนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกูรูไหมหลายๆคนเรียกว่ากูรูนะเพราะเขาดังจากหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Big Short นะครับได้มีการเปิด ตัว option ฝั่ง put นะครับก็คือขาลงนั่นเองเขามองว่า ในฝั่งตลาดดาวโจนส์ NASDAQ ต่างๆ S&P เนี่ยจะ drop ลงนะครับก็เลยไปซื้อ put option ไว้ 1.6 billion ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการที่จะ bet against ตลาดนะครับตรงนี้ก็เป็นความกังวลทำให้ในฝั่งของดาวโจนส์ NASDAQ ต่างๆเนาะก็ลบต่อเนื่องมาตอนช่วงนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็น ส่วนประมาณหนึ่งนะอ่ะซึ่ง drop ลงมากี่เปอร์เซ็นต์ละในฝั่งดาวโจนส์เนี่ยจากจุด peak เนี่ยลบมาประมาณ 2% กว่าๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่าในภาพมันเป็นไงบ้างนะครับภาพมันก็เริ่มมีแท่งแดงที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดปิดมาเดือนนี้ กดลงมาแล้วก็มิดตัวแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเกิดลักษณะของตัว bearish engulfing ได้แต่ถ้าเกิดอยู่แถวนี้แล้วก็ออกข้างไปเนี่ยจะมีโอกาสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นต่อได้นะครับอันนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลมากเท่าไหร่อาจจะต้องรอดูนะครับอีก 14 วันนะครับในฝั่งของดาวโจนส์ NASDAQ S&P นะครับก็น่าจะมีผลกับตลาดภาพรวมอื่นๆด้วยนะครับในฝั่งของ NASDAQ เนี่ยก็ลบต่อเนื่องเหมือนกันเนาะหลังจากที่มีการเบรกนะครับตัวแนวรับแถว 154นะครับลงมาเนาะก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยยังไม่มีแรงซื้อกลับที่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับน้ำมันก็ drop มาต่อ correction ลงมาต่อเหมือนกันหลังจากที่เราคุยกันเนาะว่าตอนช่วงแถวมัน71เนี่ยน่าสนใจนะครับน่าจะมีการเบรกขึ้นได้ก็ run ขึ้นมาเป็น bull run แล้วตอนนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับในฝั่งน้ำมันก็มีการ correction เกิดขึ้นนะครับตามเทคนิคเลยนะฮะคราวนี้ในฝั่งของ DXY เป็นไงบ้าง พุ่งปีแล้วเนาะขึ้นมาจ่อละเพื่อนจ่อแนวต้านแรกที่เราคุยไว้นะครับแล้วก็ในฝั่ง RSI ก็ยังเชิดอยู่นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปแถว 104 ที่มีโอกาสจะขึ้นไป test ได้ถ้าขึ้นไป test ได้แล้วก็เบรกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับในภาพมันเนี่ยกราฟ DXY เนี่ยจะสวยเลยเนาะนั่นเพื่อนลองดูภาพมันนิดนึงจะกลับขึ้นมายืนด้านบนได้นะครับแล้วก็จะส่งผลด้านลบกับตลาดด้วยเพราะว่าเงินมันไหล flow เข้าไปในฝั่งดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของทองคำกันนิดนึงนะก่อนที่จะไปจบกันที่ Bitcoin แบบลึกๆนะครับตอนนี้ทองคำเบรกทะลุนะครับตัว แนวรับสำคัญนะที่ก่อนหน้านี้นะเรามองว่าแถวๆจุดนี้ก็เป็นจุดตัวแท่งเทียนที่ปิดใช่ไหมแล้วก็จะมีไส้ตรงนี้เนาะที่เป็นแนวรับถัดไปนะครับตอนนี้ก็ drop ลงมาเจาะด้านล่างแล้วนะครับถ้าเกิดเบรกลงไปแตะแถวประมาณ1887เนี่ยจะเป็นการ confirm ที่ drop ลงต่อตอนนี้ RSI ก็ฉีกลงมาละนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ drop ต่อไปได้นะเพื่อนในฝั่งทองคำก็มีโอกาสที่จะลงไปเจาะตัวแนวรับด้านล่างต่อแถวประมาณ1815แถวนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะเพื่อนที่ยังไม่มี account ในการเทรดทองนะก็สามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้แล้วเข้ามาแจมในฝั่งของ Community Discord กันได้นะครับอ่ะ Bitcoin เนี่ยปิดภาพ day ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมานิดนึงนะครับแดงต่อละนะครับซึ่งภาพ wave นะที่เรามองกันไปนะครับให้เพื่อนดูลึกๆนิดนึงว่าตอนนี้มีโอกาสที่ drop ลงไปที่กล่องนี้ตามแนว Fibo เนาะแต่ไม่ควรหลุดนะครับแนวรับด้านล่างแถวประมาณ 24,900 นะครับซึ่งตรงนี้ยังเป็นจังหวะที่ผมก็รออยู่เหมือนกันที่จะเปิด position ฝั่ง long เพิ่มมีเปิดค้างไว้พอร์ตเดียวนะครับเป็นพอร์ตที่เราใช้เปิดทยอยเปิดเพื่อที่จะประคองนะในฝั่งของตัวมูลค่าภาพรวมของพอร์ตไว้นะครับอันนั้นก็ยังไม่ได้แบบไป cut loss อะไรเราก็ยังเปิดทิ้งไว้อยู่นะครับแต่ในพอร์ตที่เราเปิดให้เพื่อนดูเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ซึ่งตรงนี้ตัวเลขที่น่าสนใจที่ผมยังมองว่ายังไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ในฝั่ง long เนี่ยก็คือ funding นะครับเพราะว่า funding ในฝั่งของตัว Bitcoin เนี่ยตอนนี้เป็นบวกนะ แล้วก็เป็นบวกมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนลองดูนะครับ funding next funding เนี่ยก็ยังบวกอยู่นะ 0.027% นะครับซึ่งตรงนี้บ่งบอกว่าคนเนี่ยเข้าไปเปิดในฝั่งของ position ฝั่ง long กันเยอะเลยนะครับแล้ว position ฝั่ง long ตอนนี้เหมือนเข้าไปช้อนกันนะครับแต่ภาพรวมของแรงในการที่ปรับตัวลงเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ RSI ในภาพ day ก็ฉีกลงมาละนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ยังมีอยู่นะในการที่จะปรับตัวขึ้นมาเป็น2ที่จบ2เนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็น5ขยายนะครับแต่อาจจะต้องรอดูสัญญาณการอ่อนแรงแถวนี้ทีนึงอาจจะอ่อนแรงด้านบนหรือว่าอ่อนแรงด้านล่างแถวโซนนี้เนาะก็เดี๋ยวหาจังหวะแล้วเดี๋ยวอัปเดตเพื่อนๆกันนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวการวิเคราะห์นะครับแนวรับแนวต้านเนาะแล้วก็ภาพย่อยๆเนี่ยในภาพ4ชั่วโมงนะเดี๋ยวดูกันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ลงมาแตะ ตัวแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะแถวนี้นะมีการหย่อนแล้วก็ทิ้งไส้กันมาหลายรอบนะครับแล้วก็มีการดึงกลับซึ่งตรงนี้ ภาพ4ชั่วโมงนะก็ยังชัดเจนอยู่ว่ายังสามารถปรับตัวเป็น downtrend ที่ชัดเจนอยู่เพราะว่าฉีกทะลุลงมาเหมือนกันนะครับไม่ได้ทะลุแค่ภาพ day อย่างเดียวภาพ4ชั่วโมงก็ทะลุนะครับภาพ3ชั่วโมงก็ทะลุเหมือนกันนะครับภาพ2ชั่วโมงก็ยังทะลุอยู่นะยังทะลุอยู่ภาพ1ชั่วโมงดูซิเป็นยังไง ยังทะลุอยู่เหมือนกันอันนี้ น่าจะถูกใจขา short ขา S เลยเนาะเพราะว่าแรงในการลงเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการ sideway มีน้อยลงนะครับคราวนี้ถ้าเกิดจะปรับตัวขึ้นจริงๆเนี่ยจุดที่จะต้อง confirm ในการขึ้นก็คือจะต้องเบรกแถวประมาณ299นะครับขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆเบรกแนวต้านถัดไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะ take time หรือว่าใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ อาจจะต้องดู time frame day แท่งนี้นิดนึงนะว่าจะมีการดึงกลับขึ้นมาได้ไหมถ้าดึงกลับขึ้นมายืนแบบ 5% ได้ 6% ได้อ่ะโอเคสวยนะครับแต่ถ้าเกิด ขึ้นมาเบาๆเนี่ยแล้วออกข้างต่อเนี่ยแล้วก็ drop ลงต่อเนี่ยอันนี้อาการน่าจะไม่ค่อยดีอาจจะมีโอกาส drop ลงไปเจอ target ที่เราคุยไว้แถวๆนี้นะครับอ่ะ curve ถัดมา เปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวลงลึกนะครับที่เราเคยมองกันไว้นะครับตรงนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้นั้นควรจะต้องเบรกเป็นแท่งเต็มๆนะให้เห็นอีกชุดหนึ่งอันนี้อาจจะแบบเฮ้ยพอแท่งเต็มปุ๊บมีโอกาสเกิดลักษณะของ คลื่น wave 3ในการที่จะ drop ลงเป็นขา A ได้นะครับซึ่งขา A เนี่ยถ้าเกิดมา drop ตอนช่วงนี้อาจจะเป็น A ที่แบบยืดหน่อยนะซึ่งอาจจะทะลุลงไปเลยนะตัวแนวรับแถวประมาณ 25,000 เนี่ยอันนี้อาจจะต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับซึ่งจะส่งผลให้ทางฝั่งของเอาคอยเนี่ยก็อึมครึมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่ก็มีบางตัวนะที่เขียวขึ้นมาอย่างทางฝั่งของเหรียญไทยเนี่ยก็เขียวขึ้นมาหลายตัวเหมือนกันที่เราอัปเดตเพื่อนใน ตัวลองทุน Exclusive Listing นะครับก็สามารถไปตามดูกันได้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็น Member นะครับอ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดมาดูในฝั่งของแนว trend line กันบ้างนะครับ trend line ก่อนหน้านี้ที่เราได้ตีกันไว้นะว่ามันมี trend line ใหญ่ ในตัวเส้นสีขาวด้านล่างนะเพื่อนก็เหมือนจะลงมาเจอแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ถ้าลงมาแล้ว RSI ฉีกเนี่ยโอกาสที่จะเบรกตัวเส้นขาวตรงนี้นะครับมีเยอะเลยนะ ต้องดูภาพ day วันต่อวันนะตอนช่วงนี้ว่าแถวแนวรับตรงนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับแต่ตอนนี้ไอตัวแนว trend line ที่เป็นสีแดงนะครับของตัว time frame เล็กๆด้านในเนี่ยเบรกทะลุลงมาละนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ confirm ละว่ากลับลงมาเล่นตัวสามเหลี่ยมสีขาวทีหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งแนวรับที่หลายๆคนดูนะแล้วก็เป็นแนว Fibo ด้วยคือแถวประมาณ2 27 กว่าๆเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะเบรกลงไปแต่ด้านล่างเนี่ยไม่ควรหลุดนะไอตัวแนว trend line ตรงนี้น่าจะเบรกนะครับแถวประมาณ28เนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะจากแท่งที่ผมเห็นเช้านี้นะอ่ะคราวนี้ ในฝั่งเอาคอยเป็นไงบ้างนะครับ YGG นะกลับลงมาเล่นโซนเดิมละตอนนั้นที่เราคุยกันไว้ว่าระมัดระวังอย่าไป follow buy หรือว่าเปิด L ตรงนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันใกล้แนวต้านด้านบนละแล้วก็กลับลงมาเล่นด้านล่างละตอนนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าแถวแนวรับตรงนี้น่าจะหลุดในรอบนี้นะครับภาพใหญ่ๆของเขาเนี่ยภาพ week เนี่ยมันทำ new low มาก่อนแล้วเรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าน่ากลัวนะครับการทำ new low ลงมาเนี่ยนะครับซึ่งเหรียญบางเหรียญที่ยังไม่ทำ new low แล้วลงมาต่ำเนี่ยยังโอเคที่สามารถ bet ในฝั่งขา long ได้แต่พอทำ new low ลงมาเนี่ยพอเราไปไล่ซื้อนะมันเป็นลักษณะของการ correction ขึ้นมาเพื่อ drop ลงต่อนะครับดังนั้นอาจจะทำให้เราติดดอยได้ด้านบนนะฮะคราวนี้เหรียญอื่นๆนะที่ drop กันมาก็มีDOT นะ drop ลงมาเยอะเหมือนกันนะเช้านี้นะครับภาพ day Drop ลงมาประมาณ 5% 6% ได้นะครับ ETH ลงมาเปอร์เซ็นต์นิดๆนะฮะ OP ลงมา 5% ได้ตรงนี้นะครับก็ไหลลงมาต่อเนาะซึ่งทำการเบรกตัวแนวรับตรงนี้ละนะครับที่เป็นโซนแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะของ OP อันนี้อาจจะต้อง SL กันแล้วก็ลงไปรอดูด้านล่างนะครับแถวแนวรับ 1.1 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หาจังหวะอีกทีหนึ่งนะฮะ CFX นะครับหลอกว่าจะเบรกขึ้นไปโดนกดลงมา <coughs> ทะลุลงมาเลยนะทะลุลงมาเลย ซึ่งเป็นแนวรับที่เรามองก่อนหน้านี้นะครับ 0.17 นะครับว่าไม่ควรหลุด ถ้าหลุดลงมาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการฟอร์มตัวเป็น downtrend ต่อได้ แล้วก็ในฝั่ง RSI ก็ฉีกลงมาไหมทำ new low ลงมานะครับ อันนี้ก็ต้อง warning นะระมัดระวัง SAND นะครับยังไหลลงต่อทำ new low เหมือนกันในภาพ day นะครับ ADA นะฮะก็ลงมาเจาะ low ด้านล่างแล้วนะครับ XRP นะครับจากก่อนหน้านี้เนาะที่เรามองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อได้เนาะแต่มันนั้นไหลลงมาต่อแล้วก็ไม่มีแรงขึ้นนะครับดังนั้นก็ยังไม่ได้เปิด position เลยนะครับหลังจากที่ drop ลงมา test เส้นตรงนี้แล้วไม่สามารถยืนได้เนาะไหลลงมาต่ออีกก็ยังรออยู่ ซึ่งตัวแนวรับที่น่าสนใจด้านล่างเนี่ยจะต้องหาจังหวะนะที่จะ bet แถวนี้อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดสามารถ กลับขึ้นไม่ได้อันนี้ก็โอเคนะถือว่า risk reward ในรอบนี้ในการเทรดเรามีไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมัน drop ทะลุลงมาเนี่ยลงมาเล่นโซนด้านล่างต่ออันนี้คือน่าเป็นห่วงแล้วในฝั่ง XRP นะครับก็ต้องไปดู ในภาพย่อยๆอีกทีหนึ่งนะว่ามีสัญญาณในการกลับตัวไหมในฝั่ง XRP ตอนนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าในฝั่ง RSI ภาพใกล้ๆ4ชั่วโมงเนี่ยก็เพิ่งทำ new low ลงมานะครับดังนั้น wait and see ก่อนก็ได้นะครับ wait and see ก่อนก็ได้FTM นะครับ FTM เป็นไงบ้างก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะเมื่อกี้ดูในCrypto Bubble ประมาณ 6%ได้นะครับ BCH นี่แท่งเต็มนะ confirm แท่งเต็มลงมาเหมือนกัน ก็รอหาจังหวะในการเปิด S อยู่เนาะด้านบน แต่ก็ไม่ยอม rebound ขึ้นไปนะครับก็เลยยังไม่ได้เปิดเลยนะครับยังไม่ได้เปิดเลย ตัวที่ drop ลงมาเยอะๆเลยผมเห็นเนี่ย ARB ลงมา 7%นะตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนได้มีการตามไลฟ์กันอยู่เนี่ยหรือว่าในห้อง Discord ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่า ARB เป็นตัวหนึ่งที่เราโฟกัสในฝั่งของขา S เป็นหลักนะครับแล้วก็ตอนนี้ drop ลงมาอีกประมาณ 7-8%นะครับหลังจากที่ขึ้นไป test แถวโซนนี้เนาะถ้าเกิดเบรกขึ้นไปแนวต้านตรงนี้เบรกขึ้นไปได้ก็ SL ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเทรดที่เราอัปเดตกันนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูถึงกิจกรรมของ OKX นิดนึงเนาะเพื่อนๆที่เป็น new user สามารถเข้ามาแจมในการ register กันได้นะครับที่ยังไม่มี account เนาะก็จะเป็น exclusive event ที่มีการแจกตัว reward เนี่ยสูงถึง 60,000 USDT เลยนะครับภาพรวมสามารถมากด join now ได้นะครับตรงนี้ก็ทำการ register แล้วก็ deposit เงินเข้าไปในการเทรดเนาะซึ่ง ranking ในการแจก reward ของเขาเนี่ยก็จะตามยอด deposit นะครับแล้วก็ตัว trading volume นะครับซึ่ง level 1 ก็แจก ขั้นแรกเลย 10 USDT นะครับที่เป็นตัว contract voucher เพื่อนๆสามารถนำเงินตรงนี้ไปเทรดกันได้ สูงถึงนะ level 10 60,000 เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามารถเข้ามาแจมกันได้เนาะและเพื่อนที่อยากจะเข้าไปพูดคุยกันใน Discord เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูในฝั่งของ ตัว Signal ในการเทรดเนี่ยสามารถเข้ามาแจมในฝั่งของตัวห้อง OK Signal ได้นะครับก็เข้ามากรอก UID ของ OKX นะครับในนี้เนาะเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะสามารถเห็นห้อง OK Signal แล้วก็ตัว OKX File ได้นะครับซึ่ง OK Signal เนี่ยผมก็จะมีการอัปเดต direction การเทรดนะครับในนี้อยู่เนาะแล้วก็ถ้ามีการเปิดเนี่ยก็จะอัปเดตในนี้ว่าเฮ้ย L ที่ราคานี้นะแล้วก็มีการ วาง SL ที่ราคาไหน แล้วก็มี list ความเสี่ยงที่เท่าไหร่เพื่อนๆก็ไปคำนวณความเสี่ยงกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งสามารถ ดาวน์โหลดไฟล์ Excel ตรงนี้เนาะไปคำนวณเงินกันได้ภาพรวมในการเทรดในฝั่งพอร์ตตอนนี้เนาะผมก็ยังไม่ได้มีการเทรดอะไรเลยนะครับก็รอ สัญญาณการอ่อนแรงอะไรต่างๆอยู่นะครับในภาพ week เนี่ยพอร์ตก็เริ่มกลับมาสตาร์ทแถวประมาณ 6,000 ใหม่อีกรอบนึงนะเพื่อที่จะทำการปั้น snowball ขึ้นไป นะครับสำหรับพอร์ตนี้เนาะที่รอบที่แล้วเราปั้นขึ้นไปจาก 6,000 ขึ้นไปมา 60,000 เลยนะรอบนี้นะครับรอบนี้ก็ รอดูอยู่นะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเขากลับมาเล่นในโซนเดิมได้นะแถวประมาณ ข้างล่างที่เราได้มีการเปิด position ไปเนี่ยถือว่าตรงกำไรตรงนี้เรากินมาแล้วก็สามารถกลับมาซื้อในราคาเดิมได้ด้วย แล้วถ้าเกิดมีสัญญาณการอ่อนแรงแถวโซนนี้เนี่ยก็จะสามารถ run snowball ในรอบใหม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะใน Discord อย่าลืมเข้าไปแจมกันแล้วกันสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตตลาดกันแบบด่วนๆเนาะในฝั่ง Bitcoin กับ Altcoin นะครับก็โดนเทกระจาดออกมาตอนช่วงเช้านะครับ Bitcoin ลบไป 1.5% นะครับเมื่อกี้ก็ยังลบต่ออีกนะลงไปแถวประมาณ 28,300 นะครับในฝั่ง Altcoin เนี่ย 5-10% มีให้เห็นนะครับมากกว่านั้นก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวจะต้องคำนวณความเสี่ยงกันให้ดีนะครับผมก็ทำไฟล์ Excel ในการคำนวณ position คำนวณเงินภาพรวมไว้ให้นะครับเพื่อสามารถเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวจะอัปเดตตัวล่าสุดกันด้วยนะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายคลิปนี้ได้เลยและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ